อุ๊ยมีเก้าอี้ด้วย
ใจไหม
อันนั้นขึ้นได้นะลูก
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
มานะ
แนะนำตัวไหม
ห้าสี่สามสองอันแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณ
สวัสดีหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีครับ เอทีเค
เอ ทีเค
อ่าวันนี้รางวัลที่ได้รับครับคุณคือรางวัลอะไรเอ่ย
ก็เป็นรางวัลสาขา Best Mixed Gender Group ค่ะ
อืมตื่นเต้นไหมฮะกับการรับรางวัลในครั้งนี้คุณ
<laughs> ก็ตอนที่แบบเพลงเริ่มก่อนที่เขาจะประกาศว่าใครชนะเนาะพวกเราก็แบบตัวสั่นไปหมดเลยเอาตรงๆ
อืม
แต่เออ
นั่งแบบว่าแต่แต่ตัวกันตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
<laughs>
อืมมันลุ้นทุกวินาทีเลยไหมก่อนที่จะประกาศอืมเตรียมตัวยังไงมาบ้างครับแต่ละคน
ลุ้นค่ะ
ก็แบบว่าเราเตรียมตัวกันมาแบบว่าอืมตื่นเต้นกันมากเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเราก็แอบหวังว่าเราจะได้ด้วยครับ เพราะว่าแบบ
เอาจริงๆคือแบบอยากบอกว่าเราก็ซ้อมมาหน่อยนิดนึงใช่ไหมแต่พอแบบขึ้นไปแล้วเลยยังไงคือลืมไปหมดเลย
ใช่
ตื่นเต้นมากมากเลยครับ
ลืมไปเลยว่าต้องพูดอะไร
จริงค่ะ แอบคิดไปว่าอยากพูดอะไรบ้างพอถึงเวลาจริงก็คือแบบเออไม่รู้แล้วพูดไปก่อนเลยใช่
ภูมิใจแค่ไหนครับกับรางวัลนี้ที่เราแบบได้รับในครั้งนี้ด้วยในในปีนี้
ภูมิใจมากๆเลยครับเพราะพวกเราก็ใช้เวลามานานเนาะซ้อมอะไรแบบนี้
ก็
อืม
ก็
เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่พวกเราแบบว่าทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากๆจริงๆ แล้วช่วงเวลาโหวตที่ผ่านมาพวกเราก็ทุ่มเทกับการโปรโมทโหวตเหมือนกันแล้วก็แบบภูมิใจมากจริงๆค่ะ
เออ ถือเป็นรางวัลแรกของปีเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ยหรือว่า
ใช่
อืม
ใช่ครับ
เป็นรางวัลแรกของวงพวกเราด้วยค่ะ
ใช่
เออจริงเหรอ
ใช่ก็เลยเนี่ยแหละค่ะดีใจมาก
เออ ต้องเอาไปประดับที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้เดี๋ยวขึ้นหิ้งไป
เอาไปขึ้นหิ้งเลยครับ
ขึ้นเลย
เลย อยู่บนยอดบนค่ายเลย
เออหลังจากนี้ถ้าจะมีโอกาสได้เดินสายรับรางวัลก็พร้อมเสมอไหมคุณ
พร้อมมากค่ะ
อืมกับกับรางวัลในครั้งนี้จะต่อยอดอะไรยังไงบ้าง
นี่
ก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ทั้งคนที่เรากล่าวมาแล้วก็ไม่ได้กล่าวมานะครับผมแต่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยากฝากผลงานไปเรื่อยๆจนเอ่อทุกคนแบบว่ารักเรามากๆ
<laughs>
อืมอ่ะก่อนที่จะฝากโชว์สักหนึ่งท่อนเพลงได้ไหมครับ
อ่าได้
ฮุกไหมมา
อ่า
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เราไม่ต้องรักกันก็เพียงให้ฉันรักเธอ
เราไม่ต้องรักกันขอเพียงให้ฉันรักเธอแค่ได้เป็นของเธอแค่นี้ก็ดีเท่าไร
แค่ได้เป็นของเธอแค่นี้ก็ดีเท่าไร ปุ้ง
อ่า
ใจ
อ่าประมาณนี้เลย
<laughs> จริงๆมีเยอะกว่านี้อ่าเชิญ
ใช่ครับ
ใช่
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะเห็นแบบมีชาลง challenge ด้วยแฟนๆในฝากฝากหน่อยค่ะติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ก็ ได้ค่ะ ก็ขอฝากเพลงพวกเราอีกรอบนึงนะคะ เรามีทั้งสองซิงเกิลก็คือเพลงรักสองขีดและเพลงที่รับรางวัลนี้นะคะ เพลงยอมแค่เธอ Loser ค่ะ
อ่าชวนทำ challenge หน่อยค่ะชวนแฟนๆหน่อย
อ่ะ
ก็ทุกคนสามารถเอ่อทำ challenge พวกเราได้ทาง TikTok แล้วก็ทุก streaming platform เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แฮชแท็กยอมแค่เธอ Loser ATK Challenge ค่ะ
Challenge ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ
เรียบร้อย ภาพนิ่งกัน